มาครับมื้อนี้มาจัดเมนูลาบหมูครับ ลาบหมูแบบบ้านๆบ้านนอกเรา เอาแบบง่ายๆครับ เดี๋ยวน้ำเดือดเอาหมูใส่เนาะ ครับแล้วก็คนรอหมูสุกแป๊บหนึ่งครับแต่ประมาณห้านาที เพราะหมูมันสุกง่ายอยู่แล้วมันเป็นเป็นหมูสับเนาะครับเนาะ เพราะว่าเตรียมเครื่องเตรียมหยังไว้แล้ว รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเตรียมเครื่อง มะนาวหั่นหัวหอมถ่ากันเด้อครับเด้อรอแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวหมูสุกแป๊บหนึ่งแล้วก็มาเอาเดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการปรุงกันเนาะครับเนาะ แบบบ้านๆเนาะ กินง่ายๆครับ บ่มีหยังมากมายครับเนาะ เดี๋ยวเราไปเปิดน้ำถ่าเนาะครับเนาะ พอหมูสุกแล้วเราก็เทน้ำถิ้มจักหน่อยหนึ่งให้เหลือพอเหยาะ พอสุกแล้วเราก็ไป ค้างน้ำ คือว่าเราน็อกน้ำนะครับเนาะ ให้มันเย็นจักหน่อยหนึ่งเราจั่งปรุงเครื่อง เพราะผู้เฒ่าบ้านเรามันพาเฮ็ดเนาะ นี่มาเบิ่งพริกครับพริกคั่วไว้แล้วนี่ นี่คือกับแกล้มผมครับพริกกินกับลาบหมูนี่สุดยอด ตอนนี้หมูก็ได้ที่แล้วเด้อครับเนาะ ตอนนี้เราก็ไปการปิดแก๊ส ครับนี่ปิดแก๊สเรียบร้อยรอแป๊บหนึ่ง เราก็มา มาแช่น้ำครับ ครับแช่น้ำแล้วคน ให้มันเย็นแป๊บนึง หมูแบบบ้านๆครับ ถ้าน้ำไหลเราก็รินน้ำออกเนาะครับเนาะ ถ้าน้ำมันไหลเราก็รินน้ำออก โอเคครับพอได้ประมาณนี้ น้ำเอาเนาะเอาออกแล้วทางนั้นต่อ ครับล้างเย็นแป๊บนึง หัวหอมหัวหยังห่อหั่นไว้ท่าแล้วเนาะครับเนาะ มาปรุงเครื่องแป๊บนึงครับ ครับมะนาว ครับนี่มันก็จะได้ที่แล้วเนาะ นี่ประมาณส่ำนี้แหละครับ บ่มีหยังมากมาย พอเราออกกะมา ออกโอมา ทีนี้ก็มีการปรุงเครื่องครับ มาการปรุงเครื่องเราเนาะ อืม สิมืดแหน่หน่อยหนึ่งครับ ครับ นี่มะนาวครับ บีบมะนาวลงใส่เลย ใครมักส้มก็ใส่หลายครับ แต่ผมมักเปรี้ยว ผมก็ใส่หลาย มะนาวใส่ก่อน แล้วแต่สูตรไผสูตรมันครับ ใส่ใส่ใส่ปรุงใส่หยังก่อนก็ได้ ครับผมมะนาวหมดสองหน่วยเนาะ ต่อไปก็ผงนัวหน่อยหนึ่ง แล้วแต่ไผมักครับ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย เนี่ยพริกครับ ต่อไปใส่พริกป่น ประมาณนี้แหละครับ แต่ตัวใครมักครับ รสชาติจัดจัด พริกพริกขั่วเองครับ นี่ก็ข้าวคั่วข้าวคั่วเอง นี่ครับข้าวคั่วหอม นี่ครับ เจ็บไปนิดนึง โอ้หอมข้าวคั่วเขาดัง ใส่น้ำปลาครับ โอเคประมาณนี้นะครับอ้าวคน คนเข้ากันครับ อ่าโอเคครับ มันจะได้ประมาณนี้อ่าซิมครับบัดนี้ ซิมนิดนึง อืม จะออกเปรี้ยวๆนิดนึงครับเพราะผมมักเปรี้ยวเนาะ ต่อไปใส่ต้นหอมผักชีครับ อืม รสชาติใช้ได้แล้วก็ดีครับ ใส่ต้นหอมผักชี นี่ครับมันจะได้ประมาณนี้นี่ครับลาบบ้านๆครับลาบสูตรพ่อใหญ่หนอมครับ ทีนี้เราก็ กินข้าวเขาต่อครับบัดนี้ไปไปกินข้าวกัน